ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมมาอยู่กับช่อง สมัย ดอทคอม โอเคครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวยาพาราเซตโวเฮ้ยไม่ใช่ วันนี้เราก็จะมารีวิว รหัสของพี่ก๊อฟนั่นเองวู้ฮู้
อ้าวพี่ครับ แล้วใครอยากรู้อะครับ
ร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
อ้าว ก็พี่อยากรีวิวให้ดูอะครับ โอเคทุกคน
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เมื่อกี้ก็เป็นการเล่นละครนิดหนึ่งนะทุกคนอยากรู้ไหมว่ารหัสพี่ก๊อฟเนี่ยมีอะไรบ้าง ของเยอะไหม ตัวตึงไหม รหัสบ้านนี่มันเป็นยังไง อ่ะ <laughs> โอเคครับ โอเค ใครอยากรู้นะครับ ก็ต้องมาดูนะครับ แต่คนที่ไม่อยากรู้ก็ปิดไปเลย เออ มาดูกันได้นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวโปรไฟล์กันก่อน ตัวโปรไฟล์นะคะ ชื่อว่า The Gap อี เอ็กซ์ ทู นะครับ แรงระดับทั่วไปนะครับ ก็จะอยู่ที่โกหนึ่งนะครับ ซึ่งผมไปไต่ให้มานะครับ จาก Silver หนึ่งนะ ไต่กับพี่โอโอ หรือพี่โอ๊คนั่นเอง มาอีกแล้ว <laughs> มาทำโอเคครับ rank สี่สี่นะครับ ไป พี่โอ๊ค นะครับ rank สี่สี่นะครับ ก็อยู่ที่โกสามสี่ดาวนะครับ ก็จะขึ้นโกบีแล้วล่ะนะ แล้วก็มาดูที่เกี่ยวกับ ขั้นนะครับ ขั้นของเขาก็ไม่เคยเติมเลยนะครับ ขั้นก็ล่าสุดก็อยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ ก็น่าจะแค่นี้มั้งนะครับทุกคน ก็แค่นี้ครับ ต่อไปเราไปดูตัวละครนะครับว่า
เป็นที่หนึ่ง
ท่าน
คุณต้องมีที่หนึ่ง
The Gap Studio จะมีตัวละครตัวอะไรบ้าง และจะตึงไหม มาดูกันนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ตัวของโคโน่นะครับ นี่ที่ผมใช้อยู่เลยโคโน่ที่ผมเล่นประจำนะครับ
ฉันกับนาย เราคือทีม
และพี่เขาก็เล่นประจำแล้วก็ ดี บี นะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มีเคลลี่นะครับเวลสี่นะครับ ดี บี เวลสี่แม็กซิมเวลสี่ไฮยาโตะเวลสี่นะครับฮาโรมาเวลสี่นะครับ แล้วก็แอนดูเวลสี่โจเซฟเวลสี่นะครับ ก็ทัศยะเวลสองไม่ได้อัพนะครับเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เป็นตัวละครแจกฟรีนะครับ อย่าลืมไปเอากันด้วยนะครับ หงอกคงเวลสองนะครับ โอลิเวีย โอลิเวียนะครับ เวลสองเซนเวลหนึ่ง ดิมิทรีเวลหนึ่ง สกายเลอร์เวลหนึ่งอ่ะ พวกนี้ก็จะเป็นพวกที่ เป็นระยะเวลานะทุกคนผมจะไม่รีวิวตัวระยะเวลานะ
My friends call me the rebel.
ก็จะมีแค่นี้นะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดตัวเองนะครับพี่ก๊อฟสร้างใหม่มีสิบเอ็ดตัวนะครับ
อย่าเชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวผม
แล้วก็จะเป็นตัวแจกหมดเลย นะครับ แล้วก็ เฮ้ย ไม่ใช่ทุกคน แล้วก็มีข้างล่างด้วยนะครับ น่าจะมีอยู่ประมาณสิบสามตัวนะครับ รวมมิเกลกับนิกิตาไปด้วยที่มีแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้เลื่อนมาดูขออภัยและขอโทษด้วยนะครับ ก็มีแค่สิบสามตัวแค่นี้ครับทุกคน
เชื่อในปาฏิหาริย์เชื่อในตัวคุณ
เดี๋ยวเราจะมาดูเกี่ยวกับ ชุดของพี่ก๊อฟนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเติมด้วยนะของพี่ก๊อฟเนี่ย ส่วนพี่ก๊อฟแกก็จะมีหมวกนะครับ ก็จะมีอยู่ดูให้ดูเอานะครับ เนี่ยหัวนี้ที่ผมใส่อยู่นะครับ แล้วก็ของพี่ตูนซึ่งให้มาสิบสามวันนะครับ แล้วก็ เซตนี้ให้รีวิวชุดไปเลยแล้วกันนะ เซตนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ สิทธิ์ เอ่อ Demon Royal นะครับ นี่เพิ่งที่เพิ่งรีวิวไปนะครับ อ่า แล้วก็ มีนี่ครับชุดนี้เลยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะชุดอะไรบ้างนะชุดฟรีอันนี้หลักๆรหัสพี่แกก็จะฟรีมากกว่านะครับ แล้วก็มีหัวช้างนะครับ หัวโลมานะครับ แล้วก็ผมนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าได้มาจากไหน แต่เป็นของฟรีนะครับ แล้วก็หัวนี้นะครับ ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ครับทุกคน แล้วก็หัวเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับ นี่นะครับ collab ที่เขา collab กับดาบพิฆาตอสูรนะครับ และอันสุดท้ายนะครับก็เป็น ที่ผมได้มานะครับ หรือพี่เขาได้มาก็คือ เมื่อเราเติมหนึ่งครั้งนะครับ ก็สามารถเลือกรับอะไรไปได้สามอย่างครับ แต่มันมีสามอย่างครับ ผมก็เลยอุ้ยเสื้อตัวนี้สวยก็เลยเลือกอันนี้มานะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ ต่อไปมาดูที่หน้ากากก็มีอยู่ ห้าอันนะครับ แต่ว่ารวมของผู้ชายก็จะมีอยู่ สามอันนะครับ แต่นี้เราจะไม่รวมนี้สองอันนะครับ ก็จะมีหน้ากากนี้ครับ ที่มาคู่กับเซตนี้เลยนะครับ แล้วก็แว่นนะครับ อืม แว่นนะฮะ ต่อไปมาดูที่หน้าครับ หน้าก็จะมีแค่หน้าแบบ paint paint หน้าแบบสวยๆนะครับ มาดูที่เสื้อนะครับ ก็นี่เลย เลื่อนให้ดูนะครับ ใครเนี่ย อันนี้ได้มาจากสิทธิ์ขั้นสูง ใช่ปะใช่ เป็นขั้นนะครับ อ่ามาดูกันเลย ผมก็เลื่อนให้ดูนะ อ่า โอเค เดี๋ยวผู้หญิงเราจะมารีวิวอีกทีนะครับ เนี่ยคือชุดผู้ชายนะครับ แล้วก็ชุดของพี่เรนโงคุเคียวจูโร่นะครับ นี่ แล้วก็ชุดของคันนะครับ ต่อไปมาดูกางเกงนะครับ ก็จะมีส่วนของนี่ของพี่ตูนนะครับ แต่ผมไม่ใช้นะ ผมไม่ใช้นะครับ แล้วก็ เกงนี้ไม่มีอะไรมากครับ รหัสพี่ก๊อฟแกก็ฟรีๆมากกว่าครับ แล้วก็รองเท้านะครับ ก็จะมีของเรนโงคุนะครับ แล้วก็มี นี่พวกนี้ผมจะไม่นับนะครับ แล้วก็มีรองเท้าแตะ มีรองเท้าที่ไปซื้อมาบ้าง แล้วก็มีรองเท้าที่ไหนก็ไม่รู้มาบ้างหลงเหลือมานะครับ แล้วพี่แกก็ซื้อมานะครับ บางที โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูการแต่งตัวของผู้หญิงกันนะครับ ว่าผู้หญิงจะมีชุดอะไรบ้างนะครับ ผู้หญิงนะครับ ผมก็เอาเคลลี่มารีวิวนะครับ หมวกของเคลลี่นะครับ ก็จะมีอันนี้ โอ้โห เหมือนคนจีนนะ เดี๋ยวเราให้ดูเซตไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนี่ครับ หลักๆก็จะมีแค่นี้นะครับ แล้วก็ เอาชุดอย่างเดียวนะ นี่ครับ ก็จะมีหัวกวางนะครับ ผ้าปิดตานะครับ แล้วก็หน้านะครับ ก็จะมีอยู่อันเดียวกันเหมือนของผู้ชายนะครับ ผีมีชุดผู้หญิงนะครับ ก็จะมีผีจีนนะครับ น่ากลัวจังเลย <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็มีชุดพวกนี้อีกมากมายอ่ะผมเลื่อนให้ดูเลย นะ เดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลยนะครับ ว่า นี่ฮะทุกคนชุดนี้ก็มีนะครับ ชุดตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เหมือนกันครับ อันนี้ก็มีครับ ดึกดำบรรพ์เหมือนกันเลย โหสวยเกินนะครับ ก็มีกางเกงนะครับ ก็จะมีอันนี้นะครับ แล้วก็เป็นเซตนะครับ นี่เป็นเซตนะครับอ๋ออันนี้ได้แค่นี้นะครับ นี่เดินให้ดูก็จะมีแค่นี้ครับ กางเกงไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็รองเท้านะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ มีของผีจีนนะครับ มีของเซตนี้นะครับ มีของเซตจึ๊บจึ๊บนี้นะครับ อะไรคือจึ๊บจึ๊บนี้ <laughs> ก็ ลิ้นพันกันไปหมดเลยนะครับ อ่ะสำหรับส่วนของชุดผู้หญิงนะครับ ก็มีน้อยมากนะครับสำหรับรหัสพี่ก๊อฟ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยครับ ว่าจะเป็นอะไรครับ มาดูที่ท่าทางนะครับ มีอยู่หกท่านะครับ แล้วก็มีท่าที่สิบเอ็ดวันสามชั่วโมงด้วยสิบสามชั่วโมงด้วยนะครับ โอเคมาดูท่าแรกนะครับ นี่เป็นท่าเติมนะครับ ดู ชึบปึ้งต่อยหน้าจอแตกเลยนะครับ ต่อไป ท่าดีดรถ ตั้งเป็นท่าบูย่าด้วย นี่นี่นี่ ผมชอบท่านี้ที่สุดนะครับ แล้วก็ท่าสวัสดีนะครับ แล้วก็ท่านี้เลยนะครับ ท่าพวกนี้ก็ฟรีอยู่แล้วฟรีๆนะครับ บางทีแกก็ได้มาฟรีปรบมืออะไรอย่างนี้ ก็ต้องอะไรอยู่แล้วอย่างนี้นะครับ กระเป๋านะครับ ก็มีอยู่สิบอันนะครับ ก็จะมีกระเป๋าเต่านะอ่ะให้ดูตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเดนไลน์ที่เหมือนเป็นของย้อมแมวมานะครับ ขอโทษนะเจมส์แต่ว่ามันจริงนะมันของย้อมแมวนะครับ มันคือของย้อมแมวนะครับ แล้วก็มีที่ทองทองอยู่ไม่กี่อันครับ <laughs> ที่ทองทองอยู่ไม่กี่อันนะ เนี่ย นี่ฮะ ของทองอยู่ไม่กี่อันนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ของทองทองอยู่ไม่กี่อัน แล้วก็กล่องศพนะครับก็อันนี้ มีอันนี้ อันนี้ ของพี่ติ๊กก็มีนะ ที่ collab กับพี่ติ๊กนะครับ แล้วก็มีร่มนะครับ มีอยู่สี่อันนะครับ ซึ่งพี่แกเลือกเป็นอะไร เขาเรียกว่า Street Fighter นะครับ สกายวิกไม่มีนะครับ ส่วน airboard นะครับ พี่แกก็มีอยู่หกอันนะครับ เนี่ย นี่คือเงินของ collab นะ เป็นการ collab มาแล้วก็นี้ แจกฟรีก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอะครับ แต่ทุกคนก็ดูนะครับว่าพี่แกมีอะไรบ้าง โอเคครับ มาดูเกี่ยวกับรถสปอร์ตนะครับ หรือยานพาหนะของเรา รถสปอร์ตนะครับ มีอยู่สอง skin skin นี้คือ skin ที่เพิ่งได้มารถสปอร์ต Speed อัค อัครอัเซอร์อัเซอร์ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า <laughs> แล้วก็อันนี้นะครับ เป็นของรถสปอร์ตของโมโคนะครับ เออ เห็นไหมทุกคนดูลายก็น่าจะรู้แล้วว่าโมโคนะครับ แล้วก็อันอื่นไม่มี อันอื่นก็โล่งโจ้งไม่มี skill นะครับ มีแค่รถสปอร์ตนะ พี่แกเป็นสายซิ่งซิ่งไงก็เก็บแต่สายรถสปอร์ตนะครับ โปรไฟล์พี่แกก็มีอยู่สามสิบเอ็ดอันนะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูเลย ไม่อยากจะพูดแล้ว โอ้โห นิดเดียว ผมผมมีเกือบร้อยอันทุกคน โมอีกโมโมนะครับ แล้วก็ พื้นหลังเขาเนี่ยก็มีอยู่ยี่สิบสี่อันเดี๋ยวเลื่อนให้ดูเลย เลื่อนให้ดูนะครับ เป็นพื้นหลังซีซั่นบ้างนะคะแล้วก็พื้นหลังเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ตานะครับก็จะมีอยู่สองอัน แต่ผมนับเป็นอันเดียวอันนี้ใช้สิบ สิบอันก็อันนี้นะครับ ตาของพี่แกนะครับ ตาเข็มกัดโมโคนะครับ เพลงก็เออ อื่นๆนะไม่ต้องพูดเลยอันนี้ อันนี้ขอลองสุ่มอันนี้ก่อน โอ้โหอาหารหมาป๊อกป๊อก อ่ะ อ่ะเอ้าสวมใส่ทำไมเนี่ย เออทุกคน เผลอสวมใส่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูเกี่ยวกับคู่หูนะ พี่แกมีคู่หูอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกครับที่พี่แกใช้ประจำหรือผมไปเปลี่ยนให้นี่แหละ ก็จะมีแพนด้านะครับ ตั้งชื่อว่า Frog นะครับ เป็น นั่นแหละ นั่นแหละ <laughs> แล้วก็มีแมวนะครับ ที่ตั้งชื่อว่ามิวน้อยนะครับ แต่ยังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งชื่อกันนะครับ เดี๋ยว <laughs> อ่า ผมจะเรียกมันว่า เอ่อ ชากอฟแล้วกัน ชากอฟ <laughs> เอ่อ ชากอฟนะครับ อุ้ย <laughs> ชากอลอฟนะครับ เหมือนว่า เราอยากได้ให้ชื่อนี้นะครับ นี่นะครับ ชากอฟฟรีไปหนึ่ง นี่ ชากอฟนะครับ เป็นแมวนะครับ ต่อไปมาดูตัวต่อไปนะครับ เป็นนกนะครับ นกชื่อ จี จี ดับเบิลยู พี นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายมีไหม ตัวสุดท้ายก็จะมีเยติที่ตั้งชื่อว่า จี จี นะครับ เออ นะครับ มีแค่นี้นะครับ สัตว์เลี้ยงมีไม่กี่ตัวครับ แต่รหัสผมมีเยอะ เอ้ย โม้อีกแล้วครับ ต่อไปมาดูที่คลังอาวุธนะครับ คลังอาวุธนะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ ก็จะมีอยู่สอง skin นะครับ อันนี้เป็น skin ที่ดีมาก อัตรายิงบวกสอง เฮ้ย ถือว่าดีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ damage กับ แม่นยำบวกสองครับ อ่ะดูกันไปเลยครับ เอ เค อันนี้ อู้ อัตรายิง อันนี้ถือว่าดีมาก แล้วก็ความเร็ว reload magazine ก็ อืม ใช้ได้เลย อ้าว พี่แกไม่ได้ใส่ เอ็ม หนึ่งสี่ อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ให้เขาก่อน มีอยู่สอง skin นะครับ แต่ผมจะนับเป็น skin เดียวนะครับ เพราะว่ามีสิบสามชั่วโมง เราก็จะไม่นับนะครับ ก็จะเป็นการบวกแม่นยำนะครับ แต่อันนี้ก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ หรือถ้าใครมีก็ใช้ได้นะครับ ต่อไปสกานะครับ เป็นสกาของซีซั่น rank นะครับ ซีซั่นยี่สิบสองนะครับ นะ เป็นของแม็กซิมนะครับ บวกแม่นยำครับ เป็นแม่นยำหนึ่ง พร้อมกับความเร็วความเร็วเคลื่อนที่ไม่มีครับ ลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟาร์มาร์มี skill หนึ่งนะครับ ที่บวกระยะ เออ ก็ถือว่าดีอยู่นะฮะ ที่แล้วก็มาที่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ที่เพิ่งได้มาสดๆนะครับ ก็คือรางวัลพิเศษจาก สี่ วี สี่ จัดอันดับ เอส หนึ่งห้า นะครับ ก็ได้มาจาก rank Gold นั่นแหละครับ rank Gold สองนะแล้วก็จะได้ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อันนี้มา ซึ่งมันก็อยู่ที่สถานะเจาะเกราะนะครับ และลบ magazine นะ ผมถือว่ามันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ให้ทุกคนไปคิดกันเอาเองนะฮะ ต่อไปนะครับ มาดูที่ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ หรือ เอ เอ็น เก้าสิบสี่ นะครับ ก็จะบวกแม่นยำและลบ magazine เหมือนกับ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เลยนะ เอ้ย ไม่ใช่ เออ นะ ขอโทษด้วยครับ ผ่านมาไม่มีครับ ปืนอาร์คก็มีสอง skin แต่ผมจะนับเป็น skin เดียว skin นี้ก็จะเป็นบวก ระยะหนึ่งแล้วก็ลบ reload หนึ่งนะครับ ถือว่าพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟก็ ใช้ของคุ้ม แล้วก็อันนี้ผมจะไม่นับว่ามี skin เลย สิบแปด วันอะรีวิวให้เขาหน่อยก็ได้ อ่ะรีวิวให้เขาหน่อยก็ได้ คืออันนี้คือ พาราฟองนะครับ ก็คือระยะบวกสองแล้วก็ magazine บวกหนึ่งแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ลบหนึ่งนะ ต่อไปมาดูที่ปืน อ่ะ มาดู เอ็กซ์ เค เอส กันบ้างนะครับ เป็นของ แอนดู นะครับ ระยะบวกหนึ่งแล้วก็ความเร็ว reload ลบนะครับ เอส วี ดี อันนี้ ห้า วันกับ สิบเก้า ชั่วโมง อันนี้ระยะบวกหนึ่งแล้วก็เจาะเกราะบวกหนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่นะครับ มาที่ เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ ก็หูอันนี้ดีมากเลยทุกคน ถึงไม่ค่อยได้ใช้กันแล้วแต่ บวกอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ระยะลบ หนึ่งนะครับ magazine หรือแม่นยำ <laughs> พูดผิด แม่นยำเนี่ย บวกหนึ่งนะ ต่อไปมาอยู่ที่ เอ็ม หกสิบ หรือ เอ็ม หกสิบ นะครับ ก็จะบวกอยู่ที่ damage หนึ่ง magazine หนึ่งลบความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งความเร็วเคลื่อนที่เราก็ไม่ค่อยเห็นผลมันก็ไม่เป็นไรนะครับ เราไม่ได้ถือปืนเดินอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็น bot ก็ถือ หรือว่าเป็นคนที่เล่นใหม่ก็ถือนะครับ แล้วก็คอร์ดหรือเรียกว่าคอนนะครับไม่รู้เขียนถูกไหม นะ ก็อันนี้ก็คือบวกอัตรายิงหนึ่งนะครับ ลบ magazine แล้วก็บวกแม่นยำหนึ่งนะ ถือว่าดีมากเลยครับ ต่อไปมาอยู่ในส่วนของปืนชาร์จนะครับ ใช่เปล่าใช่ ยู เอ็ม พี เนี่ยไม่มีนะครับ เอ็ม พี ห้า มีอยู่สอง skill อันนี้ ซึ่งอันนี้บวก อัตรา skin <laughs> อัตรายิงสองแล้วก็ความเร็ว reload หนึ่งนะครับ ลบมาแหละ ลบหนึ่งนะครับ อัตรายิงบวกหนึ่งอันนี้นะ อัตรายิงบวกหนึ่งลบระยะแล้วก็ แม่นยำหนึ่งนะครับ ที่บวกอยู่นะ ต่อไปเป็น เอ็ม พี สี่สิบ นะครับสองวันกับสิบแปดชั่วโมงอะเดี๋ยวเรานับหน่อยละกัน damage สองแล้วก็ลบระยะนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของลูกซองหรือปืน shotgun นะครับ ปืน shotgun นะครับ พี่แกก็มีนะครับ ปืน เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ นะ ผมก็เรียกถูกเหมือนกันนะครับ มันก็คือปืนลูกซองยาวนั่นแหละนะ ซึ่งปืนเนี้ยพี่แกก็ได้เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ผมไม่รู้นะครับ เออนั่นแหละเขาเรียกว่ามังกรเขียวครับ เออ แต่พี่แกก็ไม่ได้อัพนะ พี่แกไม่ค่อยได้เติมเพชรมากครับ ก็ยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย แล้วก็อันนี้ถือว่าดีครับ มังกรเขียวเนี่ย damage บวกหนึ่งอัตรายิงหนึ่งแล้วก็ลบความเร็ว reload เอ้ยถือว่าดีอยู่นะ แล้วก็มาอยู่ที่ปืนสเปซนะครับสเปซก็อันนี้มี skin หนึ่งนะครับ ก็คือ damage บวกสองลบระยะนะครับ ลูกสองไม่มีแล้วก็แม็กเจ็ดเนี่ยเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือ รางวัลจัดอันดับนะทุกคน อันนี้ก็ดีอยู่ระยะบวกหนึ่งแล้วก็ลบความเร็วเคลื่อนที่นะ ต่อไปเรามาดูกันอ่ะ snipe ไม่มีนะครับ อ่า มาดูอันนี้กันนะ เกี่ยวกับ ปืนก๊อกสิบแปดหรือ จี สิบแปด นะครับ ก็จะอันนี้ก็สองวันยี่สิบชั่วโมงนะ ผมก็นับแล้วกันนะ คือก็คือ สถานะของมันก็คือระยะบวกหนึ่งนะครับ ลบความเร็ว reload นะครับ แล้วก็ magazine นะ บวกหนึ่ง ต่อไปมาดูกันที่ เอ็ม ห้าร้อยนะครับ ไม่ใช่เอ่อคาราบาวที่เราดื่มนะ โอเคครับ อันนี้ก็มี damage บวกหนึ่งความเร็ว reload ลบหนึ่งนะครับ ต่อไปมาดูที่ เอ่อของถือสำหรับในเกมนะครับ พี่ก็มีมีดหัวตัดอยู่สองอันนะครับ นี่นะ เหมือนเป็นบอลอยู่อันหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีแล้ว หมัดก็ไม่มีนะครับ โอเค น่าจะรีวิวหมดเปลือกแล้วมั้ง ทุกคนอยากดูอะไรอีกนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปการรีวิวรหัสของพี่ก๊อฟนะ ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ bye bye see you later ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน